ได้หมายศาลมาแล้วดูไม่เป็นไม่เข้าใจทำยังไงดีคะ
ถ่ายหมายนะคะ แล้วส่งมาให้ทางช่องเซียนคดีเราตรวจหมายได้เลยค่ะ
แล้วยังไงต่อ
นอกจากที่เราจะตรวจหมายให้แล้วนะคะ เรานะคะยังจะให้คำแนะนำด้วยค่ะว่าคดีของคุณนะคะ ควรจะสู้หรือควรจะถอยนะคะ ซึ่งคุณจะได้ไม่ต้องมาเสียค่าใช้จ่ายทนายแพงๆนะคะ ในการสู้คดีค่ะ เพราะว่าบางคดีนะคะ สามารถจบลงด้วยการเจรจาค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ เรายังจะให้คำแนะนำในระยะยาวเกี่ยวกับการจัดการดูแลบริหารหนี้ต่างๆนะคะ เพราะบางท่านอาจจะมีหนี้หลายบัตร และเสี่ยงต่อการถูกฟ้องล้มละลายค่ะ ซึ่งเรานะคะมีทีมงานทนายความมืออาชีพค่ะ ที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีนะคะ ที่สามารถให้คำแนะนำอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนและตรงประเด็นค่ะ
ค่าบริการแพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะ เพียงแค่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ใครนะคะที่เห็นคลิปนี้นะคะ สามารถ capture หน้าจอแล้วก็ส่งมาที่บ้านเขียว @law999 ได้เลยค่ะ มาให้เราดูแลนะคะ